お仕事の時間だよ。モビルスーツ順次発進。じゃあ作戦開始。
โอ้โห ตายละ ไปเลย ใคร ใครรีบไปก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวผมตามไปที่หลัง โอเค สวัสดีครับผม tofu ครับผม อ่า Battle Operation สอง ครับ นี่อยู่กับเจ้า Geara Zulu นะครับ <laughs> น่าจะไหวแหละเนาะ ผมเองก็กลัวเหมือนกันแหละ มันเป็นคอร์สหกร้อยไง แล้วตัวหกร้อยจี๊ดจี๊ดอะมันเยอะไง แบบตัวเก่งๆอะ อย่านะ อย่านะ วาร์ปกบทันจ้า พี่ฟีบแล้วใครพี่ฟีบอ๋อ เลกาสิทธิ์ เลกาสิทธิ์อีกแล้ว เชี่ยยิงไงดีวะ สวย แต่แป๊บนึงนะผมไปเอาไอเลกาสิทธิ์ก่อน
味方が敵のモビルスーツを
เลกาซี่คัสตอมอ่ะ
味方がやられたよ。
เอาไอ้เหี้ยเขาพุ่งไปนู่นละ ยึกยักทำไม ยึกยักทำไมก่อน ยึกยักทำไมก่อน ยึกทำไมก่อน
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไปไหนละ เหยื่ออารมณ์ เหยื่ออารมณ์เลกาสิทธิ์ ยึดแคมป์ดิ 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 เออ กว่าจะมีคนฉลาด
中継地点制圧したよ。
ผมยึดแคมป์ดีให้แล้วกัน จอดสิ เออ เพราะอย่างที่บอกไปอ่ะ ถ้าเล่นด่านนี้ยึดแคมป์ C กับแคมป์ D ให้ได้อ่ะ ได้เปรียบ ผมบอกเลยว่าได้เปรียบ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ movement แล้วว่า เออ เฮ้ย จะเข้าไปแจกหรือเปล่า แต่ว่าโดยหลักๆคือยึด C กับยึด D ได้ก็ถือว่าได้เปรียบระดับหนึ่งแล้วนะครับผม
まだまだ戦闘本番
วี วี ไอ้เหี้ยมันยิงแต่กูล่ะ
味方がやられたよ。
ฮ่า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 
味方が敵のモビルスーツを撃破。
คันใช้สกิ้งไปแล้ว เรียบร้อย สวย ไว้วางระเบิด สู้ได้ตุ๊ด ตุ๊ดวางระเบิด ไอ้เหี้ยผมหุ่นผมช้าผมไปไม่ทันหรอก ผมช้าหุ่นน่ะหุ่นผมช้าผมไปไม่ทัน เออไอตัวที่มันบินไวๆกลับไวๆก็ ไหวแล้วมั้งสองคนน่ะอีกคนนึงไปกู้เขาขึ้นหุ่นไปแล้วว่ะอีกคนนึงเอาจอดหุ่นไปกู้ได้นะ อืม ผมไปดึงเชิงตรงนี้ก่อนดีกว่า อือหือ อย่าบังสิเฮ้ย โอ้ตายอย่างนี้ กู้กันได้ยังอ่ะ
味方が敵のモビルスーツ
จริงๆมีอักชาตัวหนึ่งอะยิงศัตรูให้แล้วอีกคนนึงกู้ระเบิดได้นะ แบบไม่ต้องรออ่ะ
攻撃の場所と方法を選択してね。
อะไรอ่ะโอ้ ไม่น่าไว้ใจพวกมึงเลยคือปู่อักชาไปสองตัวแล้วเขาขึ้นหุ่นไปแล้วคือมันไม่จำเป็นต้องเสียเวลาแบบบินใน ยานเราอ่ะเพื่อที่จะแบบหาศัตรูอ่ะคือเขาขึ้นหุ่นไปแล้วอ่ะอีกคนนึงสามารถ force ejector
味方からの集結要請だよ。
ไปกู้ระเบิดได้เลยนะ
敵のモビルスーツを撃破。
แต่เอาเถอะ
味方が敵のモビルスーツ
สวยครับ ฟิฟฟิฟแล้วฟิฟฟิฟแล้ว สวยครับพวกพี่ จอดทำไมก่อนเพื่อน โอเคแคมป์ A เอ้ย C กับ D ยังอยู่เว้ยผมก็นึกว่าแผนวางระเบิดจะมีเพื่อนฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งศัตรูเพื่อนเขาอะแบบเออ ช่วยยึดแคมป์คืนนี้คือไม่มีเว้ย งงเหมือนกัน เล่นยังไงของมันวะ
まだまだ戦闘に問題ない。それは危ないよ。ほら、早く逃げて。
ชื่อมันแผนกูแล้วเนี่ย มันเป็นแผนกูแล้วเนี่ย
来るよ。今のところ、こっちが優勢だね。
แผนไฟ support เนี่ยเมื่อกี้ล่อเข้าไปได้สองตัวเลือดหลุยอยู่ครึ่งหนึ่งมั้ง แย่แล้วกบหลังเขาก่อน ปืนผมหมด เอาไอ้เหี้ยเพื่อนแม่ง โอ้ย หลอนเกินเพื่อน หลอนเกิน มึงจะยิงมึงจะฟาดโดนกูทำไมล่ะผมต่อคอมโบไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ย ผมกะว่าเอ้ยผมจะเผลอไปยิงแบบโผล่หน้าไปยิงสเติร์นฟอลหน่อยแต่ว่าแม่งยิงไม่ได้เพื่อนตีก่อน มันก็ยังมีนะเขาเรียกว่าอะไรอะศัตรูที่พยายามแบบว่าเอ่อจะไปวางระเบิดต่อหรือทำอะไรสักอย่างกับฐานผมอะ อืม มันยังมีคนทำอยู่ไงอย่างเมื่อกี้นี่คือมีศัตรูโผล่แถวแถวแคมบีอะ
作戦残り、いってらっしゃい。拠点の重要度が上昇した。
อะโถเอ้ย เอาเนี่ยเหยื่อลมเนี่ย เอาดิพวกมึง สวยจ้า มาสู้ตรงนี้ดีกว่าผมเนี่ย เนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ย แหลมเนี่ย ซีวัน โอ้ซีวันมึงเล่นอย่างนี้ โอ้โห ตัวชอบ ตัวชอบผมเยี่ยมเล่นแบบ ขุยฟูมากอ่ะ เอาไอ้เพื่อน ไอ้ดอกรัก ไอ้ดอก ไอ้ดอกรัก กูนี่รัดไวเหมือนกันนะเนี่ย ผมบอกแล้วยึดซีกับยึดดีได้อะชัยชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ อ่ะยิงฐานมันซะ เอ้าใครวะ ใครเนี่ย เหยื่อลมที่ไหนโผล่มา กูโดนตีอีกแล้วไอ้เหี้ย กูโดนตีอีกแล้ว วู้ โอ้โห สองวิ ตายก่อน
作戦時間終了。作戦成功。
โอ้ชนะแล้ว เฮ้ยแต่ว่าไอตัวข้างๆ ไอตัวเกตลิงข้างๆ แม่งเท่มากเลย ผมจำชื่อตัวมันไม่ได้แล้วนะผมนะ อืม ผมบอกแล้วว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดว่าเล่นด่านเนี่ยแคมป์ C กับแคมป์ D สำคัญมาก เพราะงั้นคือถ้าเกิดว่ามีโอกาสยึดก็คือยึดได้ เพราะว่าถ้า C กับ D ยึดได้เขาจะเหลือแคมป์อยู่แค่ตรงหน้าบ้านเขา ซึ่งไอ้ตรงหน้าบ้านเขาอ่ะมันเป็นที่ slope slope ลงคือมันเป็นแอ่งอ่ะเอาง่ายๆคือเราสามารถยิงกดลงไปในรูได้คือผมย้ำหลายรอบมากเลยอ่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะเพื่อนส่วนใหญ่เราเล่นเกมนี้กันจะไม่ค่อยยึดค่ายกันจะแบบว่าโผล่หน้ามายิงกันต่อสู้กันเลยคือแบบไม่ค่อยสนใจยึดแคมป์อ่ะแต่จริงๆเรื่องของแคมป์อ่ะมันได้เปรียบมากเลยนะในแบบว่าเอ่อเป็นเรื่องของชัยภูมิอ่ะชัยภูมิด่านอ่ะคือมันได้เปรียบถ้ายึดซียึดดีได้อ่ะแล้วมันอยู่ในหลุมอ่ะก็คือยิงไปก็คือมันก็ได้เปรียบอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมอืม แต่ว่าฝั่งศัตรูรู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งที่แบบว่า กล้าที่แบบอ้อมข้างหลังมาเพื่อที่จะวางระเบิดแล้วก็ไปยึดแคมป์ฝั่งศัตรูขึ้นมีนะแต่ว่าผมไม่รู้เป็นใครไงเพราะว่ารู้ตัวอีกทีนึงก็คือมองเทงไปแล้วนะผมก็ไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะผมนะโอเคจริงๆไอ้เจ้า Geara Zulu เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครบเครื่องนี้ก็คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะไวแล้วปืนเขาค่อนข้างจะได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่งคืออ่า beam rifle ของเขาอ่ะชาร์จสามวิสามวิจริงๆอ่ะสามวิในคอร์สหกร้อยอ่ะมันช้านะเพียงแต่ว่า ตัวเนี่ยถ้าไม่ชาร์จอ่ะมันจะต้องยิงทั้งหมดสองครั้งคือสองจังหวะคือปืนมันยิงเป็นแบบว่าสามจังหวะแบบว่าหนึ่ง สอง สามใช่ไหมก็คือเรายิงไปทั้งหมดสองจังหวะก็คือ stun ได้ Stern Fall ที่แบบว่าเออเฮ้ย มันแรงแต่ว่าหยิบไว มันเลยกลายเป็นว่าเออเฮ้ยต่อให้เราแบบว่าไม่ยิงไรเฟิลหรือชาร์จยิงอ่ะเราก็เอา Stern Fall ยิงอัดหน้าได้ก็คือมัน stun ได้เหมือนกันแล้วขวานก็ดีด้วยมีระเบิดคือเป็นตัวที่แบบว่า General จ๋าๆเอาง่ายๆกลิ้งหนึ่งทีมี Force Ejector มี dash กลางอากาศ มี Stern Fall ยิงไวมีโอ้แบบก็คือเอาง่ายคือเล่นง่ายนะผมนะ โอเคนะผมก็มาในสำหรับ Gundam Battle Operation สองกับเจ้า Geara Zulu นะผมนะก็เหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมนะ มีระบบสมาชิกแล้ว ยี่สิบ บาทก็ใครสนใจสมัครได้นะผมนะ จุ๊บๆครับผม บ๊ายบายครับ
今回の戦闘方針。